พาพ่อใหญ่มากินก๋วยเตี๋ยว Mae Sai คุณฮันนี่
Very good. Very good.
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแซ่บแต่ว่าเจ้าของร้านบ่ยิ้มเลยพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บเลย นี่ Mae Sai Mae Sai บ่คนเต็มร้านคนเลยอารมณ์บ่ดีมั้ง เนี่ยติดถนนใหญ่เลยเห็นบ่นี่ <laughs> ลุงบอกว่าอร่อย <laughs> ลุงใจดี <laughs> อ่ะเมื่อกี้ของยายชมพูเอาเย็นตาโฟนี่ก็ เย็นตาโฟล้ำขนาดนี้มีจะเบิ้ลแหมนี่ถึง ถ้วยที่สองนั่นน่ะเจ้านี่เพชรและกะล้ำมา โอ้ this one finish ลูก เลือดจะไม่แตก You don't want more honey?
I'm full.
คู่ฮะ บ่ยายชมพูกินของไง เลือดสมันแตนเลยเบย เบิ้ลสองหนึ่งไม่ชอบชอบสอง ฮอตมันฮอตนะเจ้า กินเลี้ยวบ่ได้นี่ถ้วยสองนั่นน่ะนี่
ชิด driver ไม่ใช่ <laughs> Hello ชิด Very busy.
Mae Sai วีน Mae Sai เที่ยวแฟนคลับวีน Mae Sai เชียงราย
อันนี้มันอยู่ในน้ำ
เหมาะ ล้ำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเจ้า
ปากทางเข้าวัดเดียว
ค่ะ อ๋อคุณพระเอกมาแล้วเห็นปะ อยู่สามเหลี่ยมทองคำจ้าสามเหลี่ยมทองคำ Action Perfect.
You want to go up there? I'll take a photo.
Yeah. <laughs>
Thank you, my love.